ปริศนาลิซ่าสัญญาค่าย พี่วูดดี้บินตรงถึงปารีสค่ะ แย้มเม้นปริศนาจะสื่ออะไรไหม สื่อเกาหลีตีข่าว K-netz บางส่วนเดือดร้อนกับลิซ่าอีกแล้วกับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อย ล่าสุดพี่วูดดี้นะคะ พิธีกรชื่อดังในประเทศไทยของเราได้โพสต์ทวิตเตอร์นะคะว่าเตรียมบินตรงถึงปารีสฝรั่งเศสนะคะ แฟนๆต่างก็คาดว่าพี่วูดดี้น่าจะกำลังไปให้กำลังใจน้องลิซ่าแน่ๆ ใกล้ถึงวันแล้วนะคะสำหรับ Crazy Horse Paris น้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ก็เตรียมแสดงโชว์ที่คาบาเล่ลูลาแห่งนี้ค่ะ เริ่มเลยอึ้งทึ่งหวีดให้หนักนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนที่ถึงนี้ค่ะ ก็ได้กลายเป็นศิลปิน K-pop จากอุตสาหกรรม K-pop คนแรกนะคะ ที่จะขึ้นแสดงที่คาบาเล่ลูลาแห่งนี้ ระดับตำนานของฝรั่งเศส ว่ากันว่ามีการแสดงที่เก่าแก่และสืบทอดกันมานาน เป็นการแสดงแนวศิลปะ แสดงความกล้าหาญแสงสีเสียงตะกรานตาค่ะ เมื่อน้องลิซ่าได้ลงคลิปเต้นนี้ พี่วูดดี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่เป็นปริศนาไหมนะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง ซึ่งแฟนๆต่างก็มีโยงเข้ากับเรื่องสัญญากับ วาย จี นะคะ ว่าไม่ได้ไปต่อด้วยกัน และการแสดงที่จะมีขึ้นเอาตัวเองออกจากที่คุ้นเคยเดิมๆ และได้สูดดมอากาศที่สดชื่น รวมถึงการสร้างผลงานศิลปะที่ใหม่ ต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมาก รอแทบไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คาดว่าพี่วูดดี้น่าจะรู้อะไรบางอย่างไหม แถมมีบินไปปารีสด้วยค่ะ ก็คาดว่าต้องไปให้กำลังใจน้องลิซ่าแน่ๆ นอกจากการแสดงที่จะมีขึ้นนะคะ ใครๆต่างก็จับตามอง ตลอดระยะเวลาที่มีข่าวออกมาค่ะ ทั้งสื่อฝรั่งเศส สื่อท้องถิ่น สื่อนอกสื่อต่างประเทศนะคะ ต่างก็ให้ความสนใจกับการแสดงที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ทว่าอย่างนั้นก็มีความคิดเห็นเชิงลบมากพอกันค่ะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ นั่นก็คือชาวเน็ตเกาหลีใต้ Netizen Korean นะคะ คือจะบอกว่าเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งสื่อดังเกาหลีใต้นะคะ ต่างก็ลงข่าวนี้บอกว่า K-netz แตกแยกเมื่อลิซ่า BLACKPINK เตรียมแสดงที่คาบาเล่ Crazy Horse Paris ซึ่งคอมเมนต์ส่วนมากนะคะ จะออกไปทางเชิงลบดราม่าคอมเมนต์ไม่ให้เกียรติศิลปิน ก็ Netizen Korean นะคะ แอดจึงขออนุญาตไม่อ่านเมนต์นะคะ ซึ่งก็มีแฟนจำนวนมากทั่วโลกเลยนะคะ ที่รอคอย ห้า รอบการแสดง ก็คือรอแทบไม่ไหวแล้วของลิซ่า ต่างก็บอกว่าเธอพร้อมเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกแล้วจริงๆ มันคือการแสดงที่น่าตื่นเต้น บินให้สูงกว่านี้ลิซ่า ลิซ่าคุณกล้าที่จะออกจาก comfort zone ได้ ว้าว ฉันชอบคาบาเล่แห่งนี้ น่าตื่นเต้นที่สุด และพวกเขาก็คือ K-netz เกาหลีใต้เสมอ ก็ในขณะที่แฟนๆทั่วโลกและสื่อนะคะ ต่างก็ตื่นเต้นและจับตามองกับการแสดง ชาวเน็ตเกาหลีใต้ต่างก็เดือดร้อนด้วยเช่นกันค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ